ชาวราศีกรกฎฮะ มีโชค 3 ประการที่จะเกิดขึ้นกับเราในช่วงปี 2569 คือปีนี้นะครับ เช่นนะฮะอย่างแรกเลยอันนี้เห็นเด่นชัดมากคือ เราจะมีโอกาสใหม่ๆนะฮะใครที่ชีวิตตีบตัน ใครที่ชีวิตอึดอัดหรือว่าหาทางออกไม่เจอหรือมันเหมือนกับถูกแช่แข็งถูกแช่ฟรีซมา นานแล้วนะฮะกลายเป็นว่าในปีนี้ ดาวพฤหัส ดาวเด่นนะฮะ เจ้าเรือนสุภะเจ้าเรือนอริโคจรในปีนี้โดยเฉพาะช่วงครึ่งปีหลัง ดาวดวงนี้12 ปีจะโคจรมาทับกันสักครั้งหนึ่งและถึงเวลา ปีนี้พอดีนะครับแต่โดยรวมก็จะเริ่มตั้งแต่ช่วงกลางปีเป็นต้นไปนะฮะ ฉะนั้นถ้าดูภาพรวมที่เห็นได้เด่นชัดอย่างแรกเลยคือโอกาสจะมา ฉะนั้นบางครั้งเราอาจจะ พยายามนะครับทุ่มเทการงานหรือว่าทำอะไรก็ตาม ก่อร่างสร้างตัวลองผิดลองถูกในช่วงปี68ที่ผ่านมา กลายเป็นปี69นะครับ จังหวะโอกาสต่างๆมัน สามารถออกดอกออกผลในปีนี้นะครับปี69นี้เลยนะครับ ฉะนั้นถ้าเพื่อนๆครับ มีจังหวะโอกาสอะไรมาอย่างแรกเลยคว้าไว้ หรือถ้าเรามีเรื่องเดือดร้อนไม่สบายใจทุกข์กังวลหรือจำเป็นต้องเคลียร์ต้องแก้ต้องจัดการให้รู้ว่าโอเคเดี๋ยวมีดวงประสบผลสำเร็จ มีดวงการแก้ปัญหาเรื่องสำคัญสำคัญได้ ดีขึ้นกว่าเดิมนะฮะกลายเป็นว่าปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นในปีนี้ เราแก้ไวกว่าเดิมพอสมควรเลยนะครับหรือมีคนช่วยเหลือได้พอสมควรนะครับ มันเลยกลายเป็นเหมือนกับ ทางที่มันละเกะละกะอะไรที่มันคิดแล้ว ซ้ำคิดแล้วไม่สำเร็จ มันจะไม่ไปจมกับสิ่งนั้นเราจะไม่ไป คลุกกับสิ่งที่มันเสียเวลานะครับ จริงๆไม่ใช่แค่เรื่องงานนะ บางทีเรื่องของการหมุนเงินการหาเงินนะฮะในส่วนใดที่เรา เสียเวลาไปกับการหาตังค์แต่ว่าเงินก็ได้น้อยโอกาสก็ไม่มาเวลาก็ใช้เยอะ เนี่ยสิ่งเหล่านี้เดี๋ยวจะ ยุบลงไปหรือว่าถูกตัดออกไปนะฮะนี่แหละคือจังหวะที่มันเด่นแล้วมันก็จะเอา เรื่องที่สร้างประโยชน์ได้เข้ามาเติมช่องว่างเวลาในช่วงนั้นมันก็ กลายเป็นมีโอกาสได้เงินแต่ละ เดือนแต่ละช่วงเวลาเพิ่มขึ้นนะฮะ เพื่อนๆครับถ้าเรามองว่าในช่วงปี2569นะฮะภาพรวมของเงินทองทั้งหมดนะฮะถ้าเทียบกับปี2568นะครับ มันเป็นยังไงบ้างนะฮะก็บอกได้ฮะว่าปี69นะฮะมีเงินมากกว่าปี68นะครับ แต่เราไม่ได้มาดูเดือนต่อเดือนนะฮะ เช่นมกรา68กับ69เป็นไง กุมภาเงินทองปี68กับปี69เป็นไงเราไม่ดูกันเราดูภาพรวมทั้งหมดนะฮะเอาทุกๆยอดตลอดทั้ง12เดือนมารวมกันปี69เงินดีกว่าหรือมีสภาพคล่องที่เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมนะฮะหรือมีช่องทางการเงินที่กว้างกว่าเดิมนะฮะแต่ว่าอย่างที่บอกนะว่าบางคนหนี้สิน นั้นแตกต่างกันนะฮะมันจะให้แบบเงินเข้าปุ๊บแล้วเหลือๆเลยมันก็ยากสำหรับใครบางคนเพราะใครบางคนนะ ผมต้องบอกว่ามันหนี้สินเยอะ พอเงินเข้าปุ๊บเอาไปชำระหนี้สินให้เต็มที่ก่อนถึงเวลาเงินจะกินจะใช้อ้าวทำไมเหลือนิดเดียวเองนะครับ เนี่ยฮะแต่ข้อดีคือเราสามารถจะใช้ชำระในสิ่งที่ควรใช้หรือชำระได้คล่องตัวมากกว่าปี68อันนี้คือจุดเด่นนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆบางคนบอกเงินดีแต่ทำไมไม่ค่อยเหลือเลย แต่เพราะอะไรไหมฮะบางคนเงินเข้าเยอะ แต่เหมือนกับมือเติบนะ อดอยากปากแห้งมานานในช่วงปีที่ผ่านมา เงินปีนี้เข้าฉันก็ซื้อของที่อยากได้ซื้อของให้กับคนที่รักซื้อของให้กับคนในครอบครัว คือมันซื้อหรือช็อปกระจายเลยนะฮะกลายเป็นว่าเงินมันก็จะไม่เหลือในส่วนนี้ด้วยนะครับฉะนั้นผมเลยมองว่าเงินเข้ามากกว่าเดิมแต่เพื่อนๆหาวิธีที่จะ จำกัดรายได้ก็จำกัดรายจ่ายบางเรื่องบ้างนะฮะก็เรียกอุดรอยรั่วนะครับหรือจะหาวิธีหาช่องทางการเงินอื่นๆเพิ่มความบัด้วยก็ได้ เพราะดวงการเงินมันเด่นนะฮะเราก็สามารถจะหยิบจับขยับขยายอะไรเกี่ยวข้องเงินทองและโอกาสใหม่ๆมานะฮะผมเน้นเรื่องโอกาสมากนะครับ ปีนี้ถ้าคิดอยากทำอะไรใน เรื่องในส่วนที่ปีที่แล้วคิดแล้วทำไม่ได้ ปีนี้จะคิดแล้วทำได้ ปีนี้ดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเจรจาเด่นเผื่อเพื่อนมี เรื่องต้องคิดต้องคุยต้องเจรจาเรื่องสำคัญสำคัญอะไรก็ตามคนจะนับถือและเชื่อถือเราได้ดีกว่าช่วงปีที่ผ่านมานะฮะฉะนั้นข้อแรกคือ โอกาสมานะครับในช่วงปีนี้เป็นต้นไป มันอาจจะมาช่วงกลางปีเป็นต้นไปก็ได้เพราะว่าในช่วง 31 พฤษภาดาวพฤหัสจะโคจรมาทับเรานะฮะมันก็ทำให้ โอ้โห โอกาสจังหวะเวลาแล้วก็คนช่วยเหลือคนเมตตามาพร้อมๆกันนะครับ ข้อ2นะครับ ผมดูว่ามันมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของความรัก นะฮะ ดาวเสาร์คือดาวเกี่ยวข้องกับความรักหรือคู่ครองณ ปี68ดาวดวงนี้คือดาวคู่ครองหรือแฟนนะฮะโคจรอยู่ในตำแหน่งมรณะ มันกลายเป็นว่า1เจอบ้างไม่เจอบ้างนะฮะกลายเป็นช่วงปี68เจอบ้างไม่เจอบ้างนะครับแต่ปี69ดาวคู่ครองจะย้าย และมันย้ายไปมุมที่สวยงามตั้งแต่ วันที่13กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะฮะดาวเสาร์คือดาวแฟนเราจะโคจรย้ายไปในมุมที่ดีขึ้น แสดงว่าเราก็จะมีโอกาสที่จะไปไหนมาไหนกับแฟนหรือมีกิจกรรมทำอะไรร่วมกับแฟนผมก็เลยมองว่าเรื่องความรักครอบครัวต่างๆมันเด่นขึ้น ตั้งแต่13กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะฮะพอดาวเสาร์ย้ายนะครับ นี่นั้นโชคข้อที่2ก็คือเรื่องของความรักและครอบครัวนะครับมีเรื่องดีๆมีข่าวดีๆมีสัญญาณบวกนะครับ ตั้งใจทำอะไรด้วยกันโอเคสำเร็จ หรือใครสักคนเดือดร้อนเราสามารถช่วยเหลือได้ หรือถ้ามีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเงินทองเราพอจะหาวิธี support ได้หรือถ้ามีปัญหาเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับงานหรือเรื่องส่วนตัว บางทีมาเล่า มาระบาย มา ช่วยเหลือหรือปรับทุกข์กันนะฮะก็จะคุยแล้วเคลียร์นะครับฉะนั้น ถ้าดูปัญหาเรื่องต่างๆเกี่ยวกับครอบครัว ผมก็ดูว่ามันเบาลงนะ แต่บางเรื่องบางสัปดาห์บางทีมีทะเลาะแรงๆก็มีหรือว่ามีปัญหาเรื่อง จุกจิกทั่วไปก็มีนะฮะไม่ใช่ว่าดวงความรักดี365วันต้องดีหมดไม่ใช่นะฮะบางที บางเดือนหรือบางสัปดาห์อาจจะมีปัญหาระหว่างกันบ้างมันเหมือนลิ้นกับฟันนะฮะแต่ถ้าดูภาพรวมว่า ดวงชะตาเนี่ยมันดีขึ้นไหมนะฮะก็มองว่าดีขึ้นในเรื่องของความรักและครอบครัวถ้าใครที่โสดอยู่จะมีโอกาสที่จะพบเจอหรือพูดคุยหรือมีโอกาสที่จะ มีความใกล้ชิดกับคนใหม่ๆหรือคนที่เราคุยด้วยนะฮะเห็นไหมดาวความรักอย่างน้อยมันอัปเกรดขึ้นมาในระดับหนึ่ง ไอ้ปัญหาเรื่องชีวิตคู่ทั่วไปที่เบสิกพื้นฐานที่เรามีมันอาจจะยังคงอยู่แต่ว่า เรื่องดีๆที่ชื่นใจแฟนช่วยเหลือเกื้อกูลในเรื่องสำคัญเรื่องสำคัญ เรื่องจะมีการตัดสินใจเรื่องสำคัญเกี่ยวกับชีวิตคู่ความรักนะครับบางทีบางคนบางคู่ อาจจะอยากไปก่อร่างสร้างตัวสร้างบ้านใหม่หรือจะซื้อคอนโด หรือจะย้ายที่อยู่นะหรือทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับที่อยู่อาศัยนะฮะนี่คือจุดเด่น เพราะว่ายังไงเสียเรื่องของความรักครอบครัวดีฮะแล้วก็โชคประการที่3นะครับ ผมรู้ว่า มันมีข่าวดีเรื่องของ เงินนะฮะมีช่องทางการเงินที่กว้างขึ้น มีโอกาสหารายได้หรือหาเงินพิเศษได้ดีขึ้น มีโอกาสขยับขยายเรื่องเงินได้ดีกว่าเดิม ฉะนั้นถ้าดูภาพรวมนะฮะเราก็เห็นได้ว่า มุมดาวเนี่ยมันเด่นเรื่องของ เงินทองหาเงินทองพิเศษได้มีคนมอบของขวัญของรางวัลของอะไรพิเศษปีนี้เป็นปีที่มีโอกาสได้ซื้อของที่มีค่ามีราคา พอสมควรเลยนะฮะ เผื่ออะไรที่แบบ อยากได้อยากมีอยากซื้อนะฮะในช่วงปีที่ผ่านมาแล้วไม่ได้นะฮะบางทีมันจะมา ลงตัวหรือหาเงินหาเอกสารมา ประกอบถ้าจะทำเรื่องกู้ยืมนะฮะ ก็เรียกว่าฟอร์มร่างกายฟอร์มเอกสารสำเร็จนะฮะแล้วก็ มีข่าวดีในปีนี้พอดีนะฮะแสดงว่าอะไรที่เราคิดหวังตั้งใจหรือบางทีเราอาจจะ พยายามอยู่นะฮะ มันจะสำเร็จเรื่องของเงินทอง มีช่องทางการเงินพิเศษแน่ๆอันนี้ชัดเจนนอกจากงานประจำและ เดี๋ยวต่อไปจะมีงานช่องทางการงานพิเศษ อาจจะเป็นงานที่ผมจะเรียกว่า job by job ก็ได้นะฮะคือบางทีคนก็จ้างงานเรา เราก็ทำซะ หรือบางทีผ่านไปเดือน2เดือนมีผู้ใหญ่ วานให้ช่วยหรือให้ทำอะไรที่เป็นเงินทองโอเคก็สำเร็จนะครับอย่างนั้นไม่ใช่ว่าเงิน ประจำอันนี้มาแน่ๆหรืองานสำรองจะเป็นเงินทุกเดือนบางทีก็ไม่ใช่นะ บางทีมาบ้างบางทีไม่มาบ้างแต่อย่างน้อยภาพรวมเงินในช่วงปี69คือปีนี้นะฮะเงินเยอะกว่าเดิมแน่ๆนะครับอันนี้จุดเด่นนะฮะ เราพอจะคาดหวังเรื่องเงินได้พูดคุยเจรจาเรื่องสำคัญอะไรที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ถ้าดูฤกษ์ยามดีๆ หรือดูช่วงจังหวะเดือนดีๆ เงินมันเข้าเป็นพิเศษนะฮะนี่คือจังหวะดาวที่เป็นจุดเด่น สุดท้ายครับในช่วงนี้นะฮะ อย่างที่บอกว่าดวงเรื่องการเงินเด่นนะฮะมันมีโอกาสได้โชคฟลุกๆนะฮะ บางทีโชคที่เราไม่เคยได้ก็มีโชคจากการลงทุนนะก็ได้กำไรเฉยเลยหรือว่าโชคจาก การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอะไรแบบนี้ครับบางทีเราไม่ได้มองแต่ลอตเตอรี่บางคนนี่ เสี่ยงทุกอย่างเลยนะฮะแต่ไม่เคยได้ก็มีแต่ว่าโอเคปีนี้ผมมองว่า มันมีเกณฑ์ได้นะฮะโดยเฉพาะครึ่งปีหลังโอ้โหดวงเงินฟู่ฟ้าอย่างน้อยมีโอกาสได้ลาภใหญ่นะครับโอเคครับมีความสุขมากนะฮะในช่วง ปีนี้ครับ Happy New Year ฮะกับ โชค3ประการที่เกิดขึ้นในช่วงปี69ครับสวัสดีครับ